วันนี้วันที่เท่าไหร่ มื้อนี้วันที่ วันที่ ที่วันที่ เบิ่งดวงก็ได้เอาเลขก็ได้เด้อ จะได้เลขก็นั่งลง ถือบ่อ้ายงวดว่าหั่นน่ะ ถือกินบ่ แม่นบ่ ซื้อบ่ บ่ซื้อบ่ได้บ่เสีย งวดสิมาอยู่ในนี้ก็จะได้ก็นั่งลง ข้างล่างออกหยังงวดที่แล้วมาเบิ่งดู ดึงมาอีก
เจ็ดหนึ่ง
ดึงมางวดที่แล้วข้างล่างออกดึงมาไกลๆ เจ็ดหนึ่งงวดที่แล้ว สิบบวกสิบเป็นเท่าไหร่
เป็นยี่สิบนะครับสิบบวกสิบเป็นยี่สิบเด้อ
อ่ะไปเสียเรียนน้ำไปหน่อยมา เอาครับสวยแสดงเอาบ่เนี่ย ได้จักวิวแล้วยอดวิว เห็นมา
บ่ทันได้หลายอยู่
ได้พอแสนอยู่บ่
บ่หมื่น
เอาซ่าเดี๋ยว
<laughs>
โอ้ ถ่ายทำอันถ่ายทำเห็น
มาแม่มาเลขแม่
ทำ
มามา
ได้ซับเลขกันเลย
ข้างบนออกหยังงวดที่แล้วลูกข้างบนงวดที่แล้วมาดูสิ ข้างบนงวดที่แล้วดึงมา
ศูนย์หกนะครับข้างบนงวดที่แล้วออกศูนย์หก
ศูนย์หกงวดที่แล้วไปจะได้งวดนี้ก็เฝ้านางลง
ห้าสิบจ้า
ข้างล่างงวดที่แล้วออก ดึงมา
เจ็ดหนึ่งนะครับข้างล่างงวดที่แล้วออกเจ็ดหนึ่งเด้อ
ดึงมาอีกดึงมาอีกข้างล่างงวดที่แล้วดึงมา
ออกคลิป
ดังนี่ยังตัวไกลหน่อยตัวนี้ ตังหนึ่งพัน ซื้อลูกอมไปหนึ่งบาทเหลือเท่าไหร่เงินหนึ่งพัน ดึงมาดึงมาแห้งดึงมาแห้งดึงมาแห้งดึงมันออกไหน เออดึงพวกนี้แห้งแต่ดึงมัน เหลือเท่าไหร่
เก้าเก้าเก้านะครับ
เก้าเก้าเก้า เอาเลขเลยยายเด้อ ข้างบนงวดที่แล้วออก
ศูนย์หกนะครับข้างบนงวดที่แล้วออกศูนย์หกเด้อ
ที่แล้วศูนย์หกเด้อ ใครจะได้งวดนี้โทรมา เป็นทางโทรศัพท์ก็ได้เด้อ
บอกเลขแล้วบอก
น้ำเอามาอย่าได้นั่งลง ห้าบวกห้าเป็นเท่าไหร่ ดึงมา ดึงมาแห้งดึงมาแห้งดึงมาแห้ง ดึงมา ดึงมาอีก
ห้าบวกห้าเป็นสิบ
แสดงว่าร้านเดียวกัน